สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายพามาเช็คราคานะคะ พร้อมกับถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถโทรหาแอดมินนุ่นได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละต้นเนี่ยจะมีเท่าไหร่กันบ้างนะคะ นี่ค่ะมาดูชายชนก่อนนะคะ ชายชนของเรานะคะจะมีแบบป้ายแล้วสวยๆเลยนะคะ มีทั้งหมด 3 ราคานะคะ แต่ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายให้ดูนะคะ แอดมินนุ่นบอกว่าต้นนี้นะคะ เป็นแบบป้ายแต่ป้ายน้อยนะคะ ต้นนี้อยู่ที่200มีต้นเดียวนะคะ ชายชน200มี1ต้นนะคะ ป้ายแล้วหน่อยนึงนะคะนี่ เฉพาะต้นนี้นะคะ200นะคะ เดี๋ยวฝ้ายแจ้งก่อนนะค่าจัดส่ง70 บาทนะคะ แบบไปรษณีย์เนาะต้นแรก70 บาท ต้นต่อไปบวก10นะคะ มีปลายทางนะคะ รับประกันเคลมเลยนะคะ เฉพาะต้นนี้นะคะ200นะคะ มีต้นเดียวเนาะส่วนไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้ก็จะมี ลุ้นป้ายต้นนี้อยู่ที่150 บาทนะคะ ผ่ามาจากต้นป้ายเหมือนกันนะคะใครอยากได้ก็เอาไป150นะคะ แต่ถ้าป้ายแล้วก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ป้ายแล้วต้นนี้นะคะ เป็นไซส์เล็กกว่าหน่อยแต่ป้ายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวขายให้ตามไซส์นะคะ ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
250
ไซส์นี้350มี2ต้นนะคะ นี่ค่ะ ป้ายทุกใบนะคะ350 บาทนะคะ ไซส์นี้นะ นี่ค่ะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ไซส์นี้จะอยู่ที่450 บาทนะคะ มี3ต้นนะคะ450 บาทนะคะสำหรับชายชนเนาะโหป้ายแดงเข้มเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ต้นที่1นะมี3ต้นนะคะ450นะคะ แต่ว่าต้นกลางหลอดใหม่ก็แดงแล้วนะคะ เห็นไหมคะ หลอดใหม่แดงแล้วนะ เนี่ยค่ะ ใครเอาต้นนี้ไปก็แดงแล้วนะคะ โอ้โห ต้นนี้ก็แดงเหมือนกันนะคะ แดงเกือบทุกใบเลยนะคะ450เนาะค่าจะส่ง70 บาท ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ที่แอดมินนุ่นเนาะเดี๋ยวฝ้ายขึ้นเบอร์โทรไว้ที่หัวข้อคลิปเลยเบอร์อะไรนะคะ
0988
0988ค่ะ
548
548ค่ะ
293
293ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็มีอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือชมพูทวีปป้ายสวยๆเลยนะคะ มีอยู่3ต้น ชมพูทวีปป้ายสวยมากนะคะ กระถางนี้โอ้โหสุดยอดกระถางนี้สวยมากนะคะ ชมพูทวีปอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ
600ค่ะ
600 บาทนะคะ ชมพูทวีปนะคะใครอยากได้ไปตั้งแม่นะคะ เอาไปเลี้ยงนะคะ มีอยู่3กระถาง ต้นละ600 บาทนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้นะคะ รัตนสินมี1ต้น รัตนสินต้นนี้อยู่ที่
450
450 บาทนะคะ450 บาทนะคะท่านผู้ชมรัตนสินต้นนี้นะคะ อันนี้นพเก้า นพเก้ามี1ต้นนะคะด่างสวยๆเลย ต้นนี้อยู่ที่700บาทนะคะ นี่ค่ะหลอดใหม่กำลังออกนะคะท่านผู้ชมต้นนี้อยู่ที่700บาทนะคะนพเก้านะ แล้วก็เจ้าจักรพรรดิโอ้โหด่างสวยๆเลยไซส์นี้เท่าไหร่คะ
550ค่ะ
550บาทโหคุ้มมาก เจ้าจักรพรรดิด่างนะคะต้นละ550บาทนะคะมีอยู่2ต้นเนาะด่างสวยเลยนะคะ550นะ แล้วก็มีทศกัณฐ์ด้วยนะคะ ทศกัณฐ์ไซส์นี้เท่าไหร่คะ
500
500บาทนะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมทศกัณฐ์มี2ต้นนะคะต้นละ500บาทนะคะ นี่ค่ะ500บาทนะไซส์นี้เลยนะคะเอาไปตั้งแม่กันได้นะคะกำลังเริ่มกัดสีแล้วนะคะต้นละ500บาทนะคะ อันนี้มงคลทรัพย์มีอยู่1ต้นนะคะมงคลทรัพย์ต้นละ200บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีก็มีอยู่2ต้นนะคะจะเป็นแบบด่างน้อยแต่ด่างนะคะผ่ามาจากแม่ด่างนะคะเอาไปเลี้ยงดูนะคะลองเอาไปรอลูกเขาจากไม้แยกหน่อจากการผ่านะ นี่ค่ะมี2ไซส์ไซส์นี้ป้ายแล้วด่างแล้วนะคะไซส์นี้ก็ด่างแล้วแต่ว่าด่างน้อยหน่อยนี่คือด่างตรงนี้นะคะแล้วก็กัดสีแล้วนะคะต้นเล็กเท่าไหร่นะคะแอด
450
ต้นเล็ก450ค่ะ นี่ค่ะ450บาทนะคะต้นใหญ่500นะคะเอาไป500นะคะต้นนี้นะคะนี่ค่ะถ้าใครชอบต้นไหนโทรมาหาแอดมินนุ่นนะคะเบอร์อะไรนะแอดมินนุ่น
0988
0988ค่ะ
548
548ค่ะ
293
293ค่ะท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะโหสวยมากๆเลยนะคะเนี่ย โหกำลังเอาไปปลูกเลยแดงแบบแดงมากเลยนะคะ